ปิดระเบิดยัง ผมก็จะปลดเลย
ลองไหม
ฮะ
All right, let's move out.
เฮ้ย ตายแล้วตะไนไม้ครับลืมเปลี่ยน
มันจะมุงมาแล้วดีแล้วเลย พ่อออกแล้ว
ลืมเปลี่ยนปืนมาเป็นตะไนไม้
เล่นสู้พี่ตู่ไม่ได้สักที
Headshot. Chain headshot.
ไม่หมดจ้ะ
ใช้มั่ง
Chain headshot.
ไม่จริง ไม่โดนพี่ที่
ยังไม่ได้เจอมัน
ไปคู่หมดถือตั้งนาน
Go, go, go!
โอ้ยดีดเลื่อนหน่อยก็มายิงนะ
Double kill.
ข้างไปดิไม่แปดเนี่ย
อ้าวเต็มเต็มเลย สองแฟต ยิงไม่โดนพี่ตูนเลยเก่งจัง
โอ้ย
Headshot. Double kill.
เราเริ่มดีด โอ้โหพี่ตูนออกมากเว้ย
Headshot.
ช่วยอะไรไม่ได้เดี๋ยวก็คือ
Helmet protection. Double kill.
โอ้คนนี้หายไปนานแล้วเนี่ยฝั่งเป็น หายไปนานมากเลย ที่กองไง
Helmet protection.
เล่นสายและปืนกล ก็ปืนไม่ดีดอย่าง
Double kill. Helmet protection.
พี่ดีดแต่สงสารผมมากเถอะ
Triple kill.
บวกไปอย่างเยอะ
เอาเว้ย
โอ้ดูคิวเด้ผมซะก่อน12 15
กอง
Double kill.
หลุด พี่ตูนบอกว่าหลุดหลุด
โอ้โหนี่
<laughs>
โอ้โหบะหมี่เควันครับ
<laughs> ดีด ดีดดีดหน่อยหนึ่งพี่ตูนไม่ดีดเยอะ ป่าบอกพี่ตูนถามว่าดีดไหมบอกไม่ค่อยดีด เล่นปืนตามผมเลย จะไปวางระเบิดว่าวางคนเองเลยวันนี้
ผมเหลือสอง
พี่โม ไปหันมาเลย เวลาดูพี่โมเล่นวางระเบิดตกใจโคตรๆเลยหันโคตรเร็วเลย กระสุนโม่ดิ
Helmet protection. Blue team win.
วางระเบิดเลยมา